สวัสดี เอฟ ซี อีกา Channel ทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายงานตัวนะครับคลิปนี้นำเสนอประเด็นก่อนเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่จะเตะกันในสุดสัปดาห์นี้นะครับมีหลายคู่หลายสนามที่น่าสนใจเหลือเกินนะครับอย่างเช่นเตะเร็วแมนซิตี้เจอกับเอเวอร์ตันนะฮะคู่นี้แฟนเดอะคอปเองก็คาดหวังว่าเอเวอร์ตันจะช่วย พวกเขาได้บ้างนะครับ ลิเวอร์พูลครับลงสนามเจอกับเบอร์ลี่สเปอร์พบกับ ไบรตันอาร์เซน่อลเวสต์แฮมนะครับลอนดอนดาร์บี้แมตช์แล้วก็แมนยูไปเยือนแอสตันวิลล่านะครับจะมีแจ็คผู้ฆ่ายักษ์หรือเปล่าจะมียักษ์ล้มไหม เดี๋ยวคลิปนี้จะเป็นตัวคำตอบนะครับฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนกด See First ไปเห็นก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางนี้ก็ช่วยกัน support ช่องทาง Eka Channel นะครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ ไปดูกันที่คู่แรกคู่เร็วนะครับคู่ที่หนึ่งคือแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดรังเอติฮัดสเตเดียมเจอกับเอเวอร์ตันนะครับ คู่นี้ถ้าซิตี้ชนะพวกเขาจะขึ้นจ่าฝูงก่อนหน้าที่ลิเวอร์พูลลงสนามเจอกับเบอร์ลี่นะครับโอ้โห ความมุ่งมั่นความกระหายเนี่ยมาเต็มแน่นอนครับเพราะเขารู้ครับ ว่าในเวลาที่ขึ้นจ่าฝูงเมื่อไหร่เนี่ยจะโยนความกดดันให้คู่แข่งในการลุ้นแชมป์ทันทีนะครับแล้วซิตี้เองในตอนนี้คือเป็นซิตี้ที่กลับมาอาจจะไม่ได้ดู แข็งโป๊กเท่ากับทางซิตี้เมื่อซีซั่นก่อนครับแต่ก็ดูดีขึ้น หลังจากที่ได้ตัวหลักๆกลับมาแบบพร้อมหน้าพร้อมตาซิตี้ของเป๊ปเนี่ยเป็นทีมเดียวนะครับ ที่พวกเขาไม่มีตัวเจ็บไม่มีตัวแบนเลยเรียกได้ว่าขุมกำลังตอนนี้สมบูรณ์พร้อมสุดขีดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับสามารถจิ้มใครก็ได้สามารถใช้ใครก็ได้เรียกได้ว่าตอนนี้เป๊ปเนี่ยคือยิ้มที่มุมปากแล้วเพราะว่าพวกเขาต้องการสิ่งนี้ครับสำหรับในการไล่ล่าแชมป์ที่พวกเขา ลุ้นอยู่ในขณะนี้ การจัดทัพอาจจะเป็นชุดเดิมๆเลยครับ แล้วเกมนัดนี้คาดว่าเกมแดนกลางเนี่ยจะใช้โรดรีเพียงแค่คนเดียวนะฮะเพราะว่าต้องการที่จะยิงประตูเอเวอร์ตันให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้โรดรีจะปักหลักอยู่หน้าคู่เซนเตอร์นะครับส่วน กองกลางตัวรุกเนี่ยจะมีถึงสี่คนด้วยกันซ้ายเป็นฟิลโฟเดนคอยป้วนเปี้ยนอยู่ด้านซ้ายส่วนขวาคือเบรโนซินวาตัวนี้ขยับมา ช่วยงานทางโรดรีได้หุบมาตรงกลางได้ ส่วนคู่กลางนะครับตัวรุก ก็คือเควินเดอบรอยกับคูเรียนอัลวาเรสนะครับคือเดอบรอยเนี่ย จะ โฟกัสไปที่เกมรุกเป็นหลักเลยในขณะที่ฮูเลียนอัลวาเรสจะขยับถอยต่ำลงมาในขณะเดียวกันก็จะเป็นกองหน้าคู่ กับทางด้านของเออร์ลิงบรอสฮาแลนด์ เซนเตอร์เหมือนเดิมฟูลแบ็กสองข้างเหมือนเดิมนะครับเกมนัดนี้บอกเลยว่ามันยากมากเลยนะครับที่เอเวอร์ตันจะต้านทานอยู่ต้านทานไหว เพราะว่าตอนนี้เอเวอร์ตันเนี่ยหัวตกนะครับคือไม่ได้ดีเหมือนเดิม นับจากที่เปลี่ยนปฏิทินมาเป็น สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยเป็นเอเวอร์ตันที่ดูฝืดเคืองมากหนึ่งในเหตุผลสำคัญนะครับก็คือไม่มีอับดุลดูกูเร่ จิ๊กซอว์เด็ดเลยของแผนงานชอนไดส์นะครับพอไม่มีปุ๊บเนี่ย ดูเบาไปเยอะมาก โดมินิก คัลเวิร์ตเลวินก็ไม่เหมือนเดิมนะครับเป็นกองหน้าตัวเป้าที่ ใช้โอกาสเปลืองมากนะครับแล้วก็ ยังขาดลูกหนัก ส่วนตรงกลางเนี่ย เอเวอร์ตันก็ดูเบาไปนิดนึง แนวรับดูดีครับ จอร์แดนพิกฟอร์ดก็โอเค แต่ดูแล้วก็คงจะต้านทานยาก ผมมองว่าเกมนัดนี้เอเวอร์ตัน โดนยิงขาดครับ แล้วจะแบบเป็น สามศูนย์ สี่ศูนย์ เลยด้วยซ้ำ ไม่รู้ว่าทุกคนคิดเหมือนกันหรือเปล่านะฮะแต่ผมชี้ว่าซิตี้หวานเจี๊ยบฮะเกมนัดนี้ ไปดูคู่ที่สองครับ คู่ที่สองคือสเปอร์ เปิดบ้านรับมือไบรตันครับสเปอร์ตอนนี้แน่นอนครับสามแต้มสำคัญมากเลยนะฮะ เพราะว่าพวกเขายังอยู่ในเส้นทางของการลุ้นแชมป์นะครับแม้ว่าเปอร์เซ็นต์จะน้อยกว่า หงแดงปืนใหญ่แล้วก็ซิตี้นะครับแต่อย่างน้อยตราบใดที่ยังไม่สิ้นเสียงนกหวีด สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งจะกีดค่าชื่อของสเปอร์ และเกมนัดนี้ได้กลับมาเล่นในบ้านหลังจากที่ผิดหวังพอสมควรในเกมล่าสุดที่เสียสองแต้มให้กับเอเวอร์ตันโดนตีทดเจ็บในช่วงณเวลานั้น เกมนัดนี้กลับมาแล้วเอาสามแต้มให้ได้ แอนส์ ปอสเตโคกลูรู้ครับว่าสามแต้มนัดนี้พลาดไม่ได้เลย ข่าวดีคือ ตัวผู้เล่นหลักๆเริ่มทยอยกลับมาแล้วนะครับอย่างเช่นตีซนซนฮงมินกลับมานะฮะจากการรับใช้ทีมชาติเกาหลีใต้เดินทางกลับมาซ้อมตั้งแต่เมื่อวันพุธที่ผ่านมาแล้วก็ซ้อมมาแล้วหลายมื้อนะครับมีเวลาฟื้นตัวเกมนัดนี้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงอย่างแน่นอนนะครับเล่นเกมรุกเคียงข้างเจมส์เมดิสันนี่ก็กลับมาเริ่มที่จะสมบูรณ์พร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครูเซฟสกี้ก็พร้อมและอีกคนหนึ่งที่พร้อมมากๆครับคือริชาร์ลิซอนตอนนี้คือดีวันดีคืนและเป็นริชาร์ที่มีความเด็ดขาดเหมือนเดิมเกมล่าสุดที่เจอกับเอเวอร์ตันก็ยิงทีมเก่าได้สองลูกนะครับก็เด็ดขาดด้วยคู่กลางเป็นปั๊บซากับ เบนชันกูเซนเตอร์เหมือนเดิมครับ มิกกี้ฟานเดอร์เฟนและก็คริสเตียนโรเมโรส่วนไบรตัน ของโตแดชบี้นะครับนี่เป็นแบบบอลไบรตันที่บ้าๆบอๆแล้วนะครับคือมีบางเกมแบบแพ้ดื้อๆแพ้แบบ ไม่ต้องการความเข้าใจใดๆทั้งสิ้นแพ้กับลูตันแบบขาดลอยมาก แต่หลังจากกลับมาเอ้าชนะคู่แข่งซะงั้นคือตอนนี้คือขาดความแน่นอนครับแล้ว เท่าที่ดูจุดอ่อนของไบรตันตอนนี้คือกองหลังเสียประตูง่ายเกินไปกองหลังเปิดพื้นที่เยอะเกินไปแล้วดูจากตัวรุกของสเปอร์ จัดจ้านเต็มไปด้วยเทคนิคแล้วก็ ความสามารถเฉพาะตัวสูงครับดูแล้วไม่มีแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ในเกมนัดนี้ไม่มียักษ์ล้มครับสเปอร์เจอเราจิ้มได้เลยสเปอร์จะยิงขาดซะด้วยสเปอร์จะยิงแบบนิ่มๆนะครับผมมองว่าน่าจะเป็น สองศูนย์ เป็นอย่างน้อยนะครับไปดูคู่ที่สาม คู่ที่สามคือที่สนามแอนฟิลด์นะครับลิเวอร์พูลเจอกับทาง เบอร์ลี่ หงแดงแน่นอนครับเกมนัดนี้ต้องจัดหนักจัดเต็มระบายแค้นออกมาให้ได้เพราะว่าเกมล่าสุดก่อนหน้านั้นไปพลาดท่าที่เอมิเรตส์สเตเดียมนะครับบ้านของอาร์เซนอลเป็นเกมที่เต็มไปด้วยความผิดพลาดนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเคสของเฟอร์กีฟันไดนี่คือพลาดแบบเต็มๆในขณะเดียวกันแดนกลางก็แพ้ให้กับทางอาร์เซนอลนะครับแล้วก็ตัวรุกก็ยังไม่สามารถที่จะสร้าง ความน่ากลัวได้นะครับหนึ่งในนั้นอาจจะเป็นเหตุผลที่ว่าแดนกลางพอเป็นรองอาร์เซนอลแล้วนะครับท่อน้ำเลี้ยงก็ถูกตัดในขณะเดียวกันการประสานงานร่วมกันระหว่างโคดี้คักโปหลุยส์ดิอาซจุดดิโอโชต้าก็ดูจะไม่เข้าที่เข้าทางเพราะว่าสามคนนี้ออกสตาร์ทตัวจริงพร้อมๆกันเนี่ยเป็นครั้งแรกในรอบสามสิบหกเกมแต่เกมนัดนี้ ลิเวอร์พูลได้เดวิดนูเยสกลับมาพลังในเกมรุกน่าจะดูดีขึ้นเพราะว่าเดวิดนูเยสคือมีลูกบ้าเยอะมากนะครับมีความทุ่มเทมีความมุ่งมั่นวิ่งแบบลืมตายสุดชีวิตเหมือนกันและเป็นคนที่หาช่องเก่งหาพื้นที่ว่างได้เก่งแล้วก็เล่นกับลายกองหลังได้ดี นะครับน่าจะทำให้พลังเกมรุกของลิเวอร์พูล ดูดีขึ้นกว่าเกมที่แล้วแดนกลางไม่มีโซโบก็จริงครับแต่การเยียวร่วมกันระหว่างอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์ที่ฉลาดอยู่แล้วเคอร์ติสโจนที่เอาตรงๆก็ดูดีขึ้น แล้วฮาวิเอเลียสก็มีพลังในเรื่องของความสด นั่นจะทำให้เกมนัดนี้ ดูมีชีวิตชีวามากขึ้นกว่าเดิม เซนเตอร์นะครับไม่มีโกนาเต้ เพราะว่าติดโทษแบนก็จะเป็นเจโรคอนซ่านะครับเด็กดาวรุ่งคนนี้มีพลังห้าวมีความเร็ว มีความสดด้วยนะครับน่าจะช่วยงานทางฟันไดได้ฟันไดน่าจะ ดึงสติตัวเองกลับคืนมาขวาเป็นเทรนต์ครับแม้ว่าจะมีเสียงส่วนใหญ่ให้คอนเนอร์แบดลีย์ได้ลงตัวจริงนะครับแต่ว่าก็มองว่าเทรนต์ จะได้ลงสตาร์ทเป็นตัวจริงเหมือนเดิมนะครับซ้ายเป็นโจโกเมสนะครับนักเตะสารพัดประโยชน์นะฮะ เจอกับเบอร์ลี่แน่นอน ดูแล้วไม่น่าจะ เป็นคู่ต่อกรแบบสมน้ำสมเนื้อผมยังมองว่าเบอร์ลี่ดูเบาเกินไปเกมรับเสียง่ายเกินไปดูจะขาดความเขี้ยวขาดลูกหนักขาดลูกเหนียวนะครับแวงซองกบนีก็ยังเล่นกันเหมือนเหมือนเดิมนะครับคือเล่นบอล passing แต่ยิงทิ้งยิงขว้างมากเกินไปหน่อยแนวรับก็ดูเปราะบางไปหน่อยนะครับดูแล้ว ลิเวอร์พูลถ้าไม่พลาดกันเองรวมถึงไม่ใช้โอกาสเปลืองมากเกินไป พวกเขาจะชนะแบบไม่มีปัญหา ไม่ระคายผิวจะบุกแบบวันเวซะเป็นส่วนใหญ่ แล้ว Head to Head ที่เจอกับเบอร์ลี่ สิบ เกมหลังสุดทุกรายการพวกเขาชนะไปถึง แปด นะครับเรียกได้ว่าค่อนข้างคม แล้วเกมนัดนี้จะระบายแค้น และจะเรียกความมั่นใจกลับคืนมา มองดูแล้วลิเวอร์พูล จัดหนักได้แน่ๆครับ ทีนี้ไปดูเกมที่สี่ครับ เกมที่อาร์เซนอล ไปเยือนเวสต์แฮมนะครับ ที่บ้านของขุนค้อนเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับ คือถ้าเป็นเวสต์แฮมก่อนหน้านี้ น่าจะเป็นตัวแสบเลยแต่เวสต์แฮมพอเปลี่ยนปฏิทิน สองพันยี่สิบสี่ ไม่เหมือนเดิมนะครับเวสต์แฮมมีความหละหลวมมากๆในเรื่องของเกมรับเสียประตูง่ายเกินไป นะฮะช่วงหลังๆพวกเขาสะกดคำว่าชนะไม่เป็นเลยนะครับมา สี่ ซะห้าเกมแล้วด้วย แตกต่างกันกับอาร์เซนอลของมิเคลอาร์เตต้านะครับการที่อาร์เซนอล กลับมาเล่นได้ดีขึ้นในช่วง สองสาม เกมหลังเนี่ยคือมีการปรับบางจุดครับรวมถึงเกมรุกที่ ไม่ใช้โอกาสเปลืองมากอย่างในเกมล่าสุดผมชอบมากสำหรับอาร์เซนอลนะคือเกมที่เอาชนะลิเวอร์พูลนะครับ เกมล่าสุดเนี่ยเกมแดนกลางของอาร์เซนอลดูดีจริง จอร์จินโญ่กลับฟื้นคืนชีพกลับมา จอร์จินโญ่แม้ว่าอายุจะเยอะนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เขามีคือความนิ่ง การปล่อยบอลที่ฉลาด ดึงช้าได้ปล่อยบอลเร็วได้ คุมจังหวะเกมได้ดีแล้วผ่านบอลไม่ค่อยพลาด มันก็เลยทำให้เขาสามารถเข้ามาแบ่งเบาภาระ ในเกมแดนกลาง กับเดแคลนไรซ์ได้เป็นอย่างดีมาร์ตินโอเดการ์ดครับ ก็ไปโฟกัสกับการเล่นเกมรุกแบบเต็มตัวในขณะเดียวกันครับการใช้งานคายฮาวเวสพื้นที่ตรงนั้นครับมันคือสิ่งที่เขาถนัดมากๆคายฮาวเวสเป็น false nine เขาสามารถเคลื่อนที่ได้อยู่ตลอดเวลารวมถึงการถอยต่ำลงมาเป็นกองกลางตัวพิเศษอีกคนหนึ่งแล้วคอยเปิดให้กับทางด้านของ ซาก้าแล้วก็มาร์ติเนลลี่โจมตีนะครับแนวรับก็เป็นชุดเดิมๆดังนั้นพอเป็นกองกลางชุดนี้ มันก็เลยทำให้ อาร์เซนอลดูมีความนิ่งมีความละเอียดมากขึ้นมีความชัดเจนมากขึ้นแล้วเจอกับเวสต์แฮมชั่วโมงนี้ที่เส้นกราฟเนี่ยตกลงไปเยอะมากนะครับ ขาดความลงตัวขาดความเสถียรแนวรับเสียประตูง่ายเกินไปเนี่ยผมมองว่าเกมนัดนี้ อาร์เซนอลไม่เป็นอาร์เซนอลที่เหยียบเปลือกกล้วยลื่นล้มนะครับ จะสานต่อความสุดยอดจากเกมที่ชนะลิเวอร์พูลได้ นะครับแล้วอาร์เซนอลก็จะอยู่บนเส้นทางที่ดีสำหรับการที่จะลุ้นแชมป์ต่อไป ทีนี้ไปดูแอสตันวิลล่าเปิดบ้านรับมือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เกมนัดนี้แฟนผีอาจจะเสียวนะครับเพราะว่าวิลล่าเองก็เป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ดีก่อนหน้านี้นะแต่หลังๆเห็นไหมครับว่าวิลล่าประสบปัญหาในเรื่องของการป้องกันเกมรับที่ไม่ดีเหมือนเดิมครับ บทจะแพ้ก็คือแพ้ดื้อๆเลย อย่างเช่นเกมที่แพ้นิวคาสเซิลอันนี้ชัดเจนนะครับถูกโจมตีแบบโอ้โหเละเทะมาก แล้วเกมล่าสุดฟุตบอลถ้วย เอฟ เอ คัพก็แพ้คาบ้านต่อเชลซีด้วย หนึ่งสาม สองเกมที่แพ้คาบ้านเนี่ยเสียไปถึงหกประตูแล้วเกมนี้วิลล่าต้องเจอกับแมนยูที่ดูดีขึ้นมาแมนยูของเอริกเทนฮากครับตอนนี้แฟนผีน่าจะคลายความกังวลไปเยอะมากเพราะว่าทีมของเทนฮาก ทรงการเล่นอะไรต่างๆดูดีขึ้นเยอะนะครับนั่นเป็นเพราะว่าตัวหลักๆทยอยหายเจ็บกลับมานะครับรวมถึงการกลับมาของลุคชอทำให้แรชฟอร์ด คืนความมั่นใจมากขึ้นสองคนนี้เล่นร่วมกันแล้วลงตัวคอบบี้ไมนูก็เล่นกับกาซิมิโร่ได้แบบลงตัวเช่นกันรวมถึงการปรับบทบาทกานาโชจากที่ยืนด้านซ้ายมายืนขวามาเลยทำให้ดูมีความลงตัวมากขึ้น นะครับแล้วการที่เปลี่ยนเอากานาโชมายืนด้านขวาเนี่ยประสิทธิภาพในการเล่นเกมรุกก็ดูดีขึ้นทันทีแมนยูก็เริ่มที่จะยิงประตูได้มากขึ้นกว่าเดิมไม่ใช่ว่าเกมต่อเกมเอาแค่หนึ่งลูกหนึ่งลูกแบบนี้ไม่มีอีกแล้วนะครับยิงได้สามเม็ดสี่เม็ดสามเม็ด แล้วบรูโน่แฟร์นันด์สพอด้านหลังมีกาซิมิโร่แล้วก็กอบบี้ไมนูเขาเองก็จะโฟกัสการเล่นเกมรุกการเปิดบอลมากขึ้นกว่าเดิมรวมถึงรัสมุสฮอยลุนก็พิสูจน์ตัวเองได้นะครับเป็นกองหน้าตัวเป้าชั้นดีคนหนึ่งและเล่นร่วมกับแรชฟอร์ดได้อย่างกลมกลืนนะครับมันเลยทำให้หลายสิ่งหลายอย่างแมนยูเริ่มมีทรงที่ดีขึ้นมากๆผมมองว่าเกมนัดนี้ถ้าแมนยูเล่นได้เหมือนเกมที่ชนะเวสต์แฮม แล้วแนวรับ เล่นได้เหมือนเกมที่ชนะเวสต์แฮมทุกคนช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็มีโอกาสแล้วก็ทำได้เลยเนี่ยผมมองว่าเกมนัดนี้มีโอกาสในการควักสามแต้มจากมือของแอสตันวิลล่านะครับ คู่สุดท้ายนะครับที่เซลเฮิร์สพาร์คคริสตัลพาเลซเปิดบ้านรับมือเชลซีนะครับอีกหนึ่งเกมลอนดอนดาร์บี้แมตช์ เกมนัดนี้ครับมองค่อนข้างง่ายมากนะครับเชลซีมีโอกาสสูงที่จะเอาชนะเหนือคริสตัลพาเลซนะครับ เพราะพาเลซเองก็เป็นทีมที่ยังเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้ ฟอร์มการเล่นยางแบบลุ่มๆดอนๆตอนนี้ปู่รอยฮอดสันโดนความกดดันเล่นงานเหมือนกันนะครับ อันดับก็ไม่ได้หนีห่างจากโซนท้ายตารางสักเท่าไหร่ในขณะเดียวกันนะฮะ ตัวรุกคนสำคัญไมเคิลโอลิเซ่เจ็บกล้ามเนื้อพักยาวเลยถึงสองเดือนครับในขณะที่เอเซ่ตัวรุกอีกคนหนึ่งก็มาเจ็บอีกครับพักสามสัปดาห์ พาเลสขาดสองตัวหลักสองคนนี้บอกเลยว่างานเข้าแน่ๆ ในขณะที่เชลซีครับ อาจจะโดนกดดันช่วงหนึ่งก่อนหน้าที่จะเจอกับแอสตันวิลล่าในศึก เอฟ เอ คัพเนี่ยในลีกไม่ชนะมาสองเกม แต่พอชนะวิลล่าได้มันเห็นทิศทางบวกครับมีแง่งามบวกเกิดขึ้นหลายสิ่งหลายอย่าง การไม่ได้ใช้งานเตโกซินวาในฐานะกองหลังตัวจริง ก็เห็นว่ามีความสดมีความลงตัวระหว่างคู่ของบาเดชิลกับทางดิซาซี่นะครับในขณะที่ การทำงานภายในทีมดูดีขึ้นเยอะมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการช่วยกันเล่นช่วยกันไล่มีทีมเวิร์กที่ดีนะครับ ระบบการเล่นดูมีความไปในทิศทางเดียวกัน จากนั้นเราได้เห็นว่าเกมรุกก็มีความเฉียบขาด มีความแข็งแกร่งมีความอึดแล้วก็มีความทนทานนะครับคือเป็นเกมที่ดีมากๆเลยสำหรับเชลซีโดยเฉพาะอย่างยิ่ง สี่สิบห้า นาทีแรก ถ้าเชลซีเล่นแบบนั้นได้บอกเลยว่าเกมนัดนี้ก็ไม่ใช่ปัญหาครับ เชลซีจะชนะ เหนือคริสตัลพาเลสแล้วชนะแบบเบาๆเบาๆ อย่างน้อยๆอยู่ที่ สองศูนย์ เอาละครับนั่นคือทั้งหมดครับคิดเห็นกันอย่างไรส่งคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยครับและถ้าใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เป็นก่อนถ้าชื่นชอบกันก็ช่วยกัน support ช่องทางของ Eka Channel ด้วยครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ